สวัสดีค่ะ รายการคนดีต้องแชร์ รายการที่จะพาไปรู้จักเรื่องราวของคนดีสู่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคม เพราะเราเชื่อว่าทุกการทำดีต้องได้รับการชื่นชมค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวของคนดีต้องแชร์วันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของชาย เจ็ด คนที่แทนตัวเองว่ากระทรวงการยิ้มค่ะ พวกเขารวมตัวกันแล้วเดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือคนยากไร้ คนไร้บ้าน คนพเนจร ด้วยการซื้อรอยยิ้ม เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคนดีต้องแชร์วันนี้ค่ะ
ตา ผมมาจากกระทรวงการยิ้ม
ครับ
ผมมาช่วยคน
ผมมีบัตรและมีทุกอย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ดู ผมอยากให้ตายิ้มให้ผม ยิ้มหวานหวานยิ้มหล่อๆให้ผมอ่ะผมให้ตาห้าร้อย
ครับขอบคุณมากครับขอให้เจริญเจริญทุกคน
ตาตายิ้มอีก
ครับ
ให้อีก
ขอบคุณครับ ขอให้
ยิ้มอีก ยิ้มอีก
ยิ้มยังไง ขอบคุณมากทุกคน
ให้ตามีความสุขมากนะ ยาย หนูอยากเห็นยิ้มอีก มีความสุขก็ยัง มีความสุขก็ยัง
มีสิคะ
อ่ะเอา
สุขมากเลยวันนี้
เอาไปอีกหนึ่งพัน
สุขมากเลยวันนี้
ชีวิตที่เกิดมาจน แน่นอนการดำเนินชีวิตให้อยู่รอดไปในแต่ละวันนับว่าลำบากสาหัส ชนิดที่บางมื้อสองมือต้องคุ้ยถังขยะ หวังว่าในถังนั้นจะมีเศษอาหารให้กิน พอประทังชีวิตให้รอดไปได้ นั่นนับเป็นประสบการณ์จุดต่ำสุดของชีวิต ที่ฝังลึกอยู่ในใจของนายณัฐพงษ์เฉียบแหลมหรืออาจารย์ม่อน อาจารย์สักยันต์ชื่อดังในจังหวัดนครปฐมที่ผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีเขายังจำภาพนั้นได้ฝังใจ ความอัดอั้นในโชคชะตาวันนั้นทำให้เขาตั้งปณิธาน ถ้าวันไหนที่เขามี เขาจะออกช่วยเหลือคนพเนจรยากจนยากไร้ ที่คนส่วนใหญ่จัดให้พวกเขาอยู่ชายขอบของสังคม
เมื่อเดือน พฤษภาช่วงโควิด ผมไม่ได้เปิดสัก ก็สวดมนต์ตามปกตินั่งสมาธิเสร็จ มันมีความรู้สึกว่า มันมีความความคิดหนึ่งขึ้นมาเมื่ออดีตเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว เราเคยพูดไว้ ตอนที่เรากินข้าว นะในตอนนั้นน่าจะอยู่มาสักป ห้า เราจนมาก เก็บผักในเข่งขยะกิน กินข้าวบูด ไม่ได้กินแบบบูดๆนะก็คือเอามาซาวน้ำ สามสิบสี่สิบครั้งเอามาผึ่งตากแล้วก็เอากลับมาซาวน้ำแล้วก็มาใส่เกลือต้มทำข้าวต้มกินอย่างเงี้ยเพราะเราจน ความคิดนั้นนะมันเด้งขึ้นมาเพราะเราเคยพูดไว้ตอนนั้นว่า เมื่อวันหนึ่งที่เราดีขึ้นเรามีเงินเมื่อไหร่ เราจะช่วยคนที่ไม่มีอันจะกินเราจะ เราจะช่วยเหลือคนที่เขาแบบ ลำบากขัดสนอะประมาณนั้นเพราะว่าเราเคยจนไงฮะมัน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 ฝังใจเราอะเรารู้เลยว่าความจนมันคืออะไรนะมันก็ แล้วมันก็ผุดขึ้นมาในช่วงของโควิดเพราะว่าตอนนั้นเราไม่ได้เปิดสักเลยเปิดไม่ได้ขายของก็ไม่ได้ขาย ก็เอาเงินเก็บที่เก็บมาสะสมมาแรมปีเนี่ยออกมากินมาใช้ พอนั่งสมาธิเสร็จความคิดในวันนั้นนะฮะมันเด้งขึ้นมาว่าครั้งหนึ่งเนี่ย เราเคยพูดไว้แบบนี้ สวัสดีนะวันนี้เรามาอยู่ที่เมืองโคราชนะเราจะมาช่วยคนพเนจร ผู้นอนข้างถนนผู้ไม่มีอันจะกินไม่มีบ้านจะอยู่นะครับเราจะมาซื้อยิ้มเขานะเราจะช่วยเหลือพวกเขานะครับ ผู้ที่
เราก็สายบุญอยู่แล้วครับ มีมากมีน้อยก็แบ่ง
ผู้ที่หากินลำบากนะฮะไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเงินไม่มีทองนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะยังไงถ้าคลิปถ้าวันนี้ที่ผมมานะฮะไปไป ทำให้ ท่านใด ติดขัดการจราจรหรืออะไรก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะฮะ ผมจะแจกไปเรื่อยๆฮะอาจจะยันตีสี่ตีห้านู่นเลยเพราะว่าคนพเนจรจะนอนกลางคืน ใช่ครับเราเริ่มแจกตั้งแต่เย็นเนี่ยขึ้นไปนะครับแล้วก็ จะแจกไปเรื่อยๆจนกว่าเหนื่อยก็หยุดนะแต่ว่าจะจะจะไล่แจกไปประมาณสักตีห้าหกโมงเพราะว่าช่วงระยะเวลาเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยจนถึงเย็นนะเราจะเจอคนที่นอนแน่นอนริมถนนเพราะกลางวันน่าจะไม่เจอไม่ไม่ไม่ได้ตั้งเป้าฮะแต่ผมมีถือเงินมาเนี่ยเจ็ดหมื่น ก็คิดว่าจะแจกจนกว่าจะจะจะหมดคนหรือไม่หมดคนก็หมดเงินนะฮะ <laughs> มีอยู่สองอย่างใช่
กระทรวงการยิ้มคือชื่อที่คนในโลกออนไลน์เรียกขานพวกเขาทั้งเจ็ดคนที่มีอาจารย์ม้อนนำทีมงานอีกหกชีวิตลงพื้นที่ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากให้มีรอยยิ้มมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไป แต่จุดเริ่มต้นยิ้มละห้าร้อยในช่วงแรกการรวมตัวกับกลุ่มเพื่อนเดินแจกเงินคนยากไร้คนไร้บ้านไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะด้วยภาพลักษณ์ภายนอกที่เหมือนแก๊งวัยรุ่นแก๊งอันธพาล ทำให้หลายคนปฏิเสธที่จะรับเงินไว้ อาจารย์ม้อนต้องเปลี่ยนวิธีการหันมาใช้เงินซื้อรอยยิ้ม
ทีแรกเลยเนี่ยพอเราขายทอง ขายทองไปแล้วใช่ไหมฮะเราเราก็มีเงินอยู่ในมือแล้วใช่ไหมเราออกมาแจกให้ทานเนี่ย เขาไม่ยิ้มให้เราเลย เพราะเราสักเยอะมาก สองเราเป็นวัยรุ่น สาม เรามีแต่ผู้ชายที่มันแบบ สักกันเยอะอะ นึกภาพบอกว่า เหมือนโจรอะมึงโจรมะเนี่ย มึงเป็นตำรวจปะวะมึงจะมารังแกกูไหมเพราะว่าคนเหล่านี้บางทีโดนวัยรุ่นทำร้ายรังแกนะครับรถไปลงไปเตะเขาเฉยๆอย่างนั้นนะ บางคนมีทิฐิ เหมือนเอาเงินไปฟาดหัวเขาอีก กูไม่รับหรอกไม่เอา หากินได้ผู้ใส่หน้าเราอย่างนี้เลย เราก็มานั่งคิดจะแลกอะไรดีวะ ที่แรกอาจจะแจกแค่สามร้อย สองร้อยเท่านั้นแหละ เฮ้ยเราจะเราจะแลกกับอะไรดีเราจะแลกกับ อะไรที่มันง่ายที่สุด สยามเมืองยิ้มเออแม่งก็แลกยิ้มเนี่ยเราว่าง่ายสุดแล้วแค่ แค่เนี้ย ง่ายแล้วเหมือนซื้อยิ้ม ก็เลยตัดสินใจ โอเคงั้นหลังจากนี้ไปจะเรียกว่าการซื้อยิ้ม เราเห็นคนอยู่สามจำพวก จำพวกแรกคือคนพเนจร คนไม่มีอันจะกินไม่เพราะ คนเหล่านี้ ไม่ว่าจะเจอโควิดหรือไม่เจอ ก็ลำบาก บ้านไม่มีอยู่ งานไม่มีทำนอนข้างถนนนอนตามศาลานอนตามวัดนอนตามป้ายรถเมล์ นอนตามโคนต้นไม้ จะโควิดหรือไม่โควิดก็ลำบาก เพราะตัวเองไม่มีโทรศัพท์มือถือ ตัวเองไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาแจกถุงยังชีพที่ไหนกลุ่มที่สองเนี่ย จะเป็นกลุ่มของคน คนคนทุพพลภาพ คนแก่วัยรุ่น ก็ตามที่พิการตาบอดหูหนวกแขนขาดขาขาดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะคนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สองที่ สมควรจะเข้าไปช่วย กลุ่มที่สามคือกลุ่มของคนที่ สูงอายุ สูงอายุก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนอีกนะ สูงอายุก็คือหนึ่งคนที่เขาแบบว่ายังมีลูกหลานดูแลนะก็ยังเป็นกลุ่มหลังไอ้กลุ่มแรกคือลูกหลานทิ้งต้องเก็บขวดต้อง นี่คือคนกลุ่มที่สามที่จะต้องต้องต้องช่วยเหลือทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะ กลุ่มกลุ่มที่สามประเภทที่สองก็คือคนแก่ที่ยังมีลูกหลานอยู่แต่ลูกหลานจนหาเงินลำบากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ในกลุ่มผมเนี่ยที่แรกเริ่มทำสองคน กับลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ขับรถให้เราเป็นคนออก แล้วลูกศิษย์เห็นในไลฟ์สดก็คือคนสนิท ก็ตามมาอีกสอง แล้วก็ตามกันมาอีกสองอย่างเงี้ย จนมีทั้งหมดเจ็ดคนรวมผม ผม มีหน้าที่ คนที่สองก็จะมีหน้าที่ของเขา คนที่สามก็จะมีหน้าที่ของเขา สี่ห้าหกเจ็ดก็จะมีหน้าที่ของทุกคน ตอนนั้นน่ะ ผมมองว่ามันมันทุกตอนแหละฮะแต่ช่วงนั้นในขณะที่เราออกไปแจกผมเห็นมีการเปรียบเทียบเกิดขึ้น ทำไมไอ้นี่ไม่ออกมาทำทำไมผู้ใหญ่ทำไมผมผมไม่ผมไม่อยากให้ใครทะเลาะกันผมไม่อยากให้การทำดีของผมในครั้งนี้มันไปกระทบกระเทือนคนอื่น เพราะเจตนาเป้าหมายผมคือการให้ทานช่วยเหลือคนใช่ไหมและผมไม่อยากให้คนไทยมาทะเลาะกันมาด่ากันมาอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามันมันไม่มีหรอกดีที่สุดและเร็วที่สุดทุกคนมีหน้าที่หมด ผมมองอย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยพูดเลยในเมื่อเขาชอบด่าคนกลุ่มนี้ผมก็เลยเอาคนกลุ่มนี้มาตั้งนั่นคือกระทรวง เสร็จปุ๊บเราไม่ใช่คนในกระทรวงเราเป็นคนธรรมดาเราตั้งกันเอง กูจะตั้งว่าอะไรดีวะ อ๋อก็เรามาซื้อยิ้ม ฉะนั้นเราก็ตั้งเลยกระทรวงการยิ้มดีกว่าเขามีหมดแล้วกระทรวงการคลังกระทรวงการคมนาคมกระทรวงนู้นกระทรวงนี้เรานี่เราจะเป็นกระทรวงการยิ้ม เงินนี้บริสุทธิ์หนูไม่ได้เล่นการพนันเอาเงินการพนันมานะ หนูไม่ได้ไปปล้นเขามาหนูไม่ได้ไปค้ายาเอาเงินนี้มา หนูไม่ได้ไปไปฆ่าใครหนูไม่ได้ทำผิดกฎหมายแล้วเอาเงินนี้มาให้คุณตาคุณยาย ฉะนั้นแล้วเงินนี้กินใช้ได้เลย ไม่ลำบากและไม่เดือดร้อน ขอเพียงแค่คุณตายิ้มให้หนู ให้มีความสุขเท่านั้นพอ ก่อนจะมามามาเป็นอาจารย์ศักดิ์แล้วผมก็คือชอบ ในเรื่องพวกนี้ในเรื่องของ ศาสตร์มองไม่เห็น หรือชอบเรื่องฤาษีชอบเรื่องสักยันต์เนี่ยวัยรุ่นนะฮะก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเรียนพระคาถามาตั้งแต่เด็กยึดหลักเลยทุกวันนี้ก็คือวิชาของหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าเราเป็นรุ่นที่สี่แล้ว สังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัตถวาสเพโรคาวุปะสเมนตุเต เอวัมเมสุตังเอกังสามยังภัคควาสาวัตถิยังวิหารติเชตาวเนอนาถาปิณฑิกัสสาราเม
ความเชื่อ ความศรัทธา นำพาผู้คนแวะเวียนมาที่สำนักสักยันต์องค์ดำโสฬสโพรงมะเดื่อ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม อย่างไม่ขาดสายมานานกว่า สิบสี่ ปี สถานที่แห่งนี้แสดงให้เห็นอีกมุมของนายณัฐพงษ์เฉียบแหลมหรืออาจารย์ม่อน เจ้าของสำนักสักยันต์แห่งนี้ ด้วยความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ และดำรงอยู่ในศีลในธรรม ไม่แปลกใจที่จะมีคนจากหลากหลายอาชีพตั้งแต่ตำรวจ เน็ตไอดอลชื่อดัง ไปจนถึงพ่อค้าแม่ค้า ต่างให้ความเคารพและฝากตัวเป็นลูกศิษย์จำนวนมาก แต่กว่าจะมาเป็นอาจารย์ม่อนในปัจจุบันนั้น เขายอมรับว่าในอดีตก็เป็นเหมือนวัยรุ่นธรรมดาทั่วๆไป กระทั่งมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต พลิกผันให้เดินเส้นทางนี้
ก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งฮะที่ที่ทำงานโรงงาน ค้าขายก็คือ ขับรถ ไปซื้อหอยดอง ที่แม่กลองบ้านพ่อ แล้วก็เอากลับมามาแยกแบบมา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 แยกทำ เป็นถุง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 เงี้ยครับแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ขายตามหมู่บ้านตามตลาดแล้วก็ตามร้านค้าฝากเขาขายบ้างอะไรเงี้ยทั่วไปก่อนจะมามามาเป็นอาจารย์ศักดิ์ เป็นเพราะเราถูกปลูกฝังคือปู่ทวดของเรา ปู่ทวดของเราเนี่ยท่านท่านเรียนเรื่องพวกนี้มา ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงเพชรบุรี ใช่แล้วเราแล้วเราก็คือท่านเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กๆฮะ เราก็กินนอนอยู่กับท่านท่านสวดมนต์ทุกวันแล้วก็นั่งพนมมือกับท่านอย่างเงี้ย มันเป็นการปลูกฝังซะมากกว่าใช่แล้วผมก็คือชอบ ในเรื่องพวกนี้ในเรื่องของ ศาสตร์มองไม่เห็น หรือชอบเรื่องฤาษีชอบเรื่องสักยันต์อะไรวัยรุ่นนะฮะ ก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเรียนพระคาถามาตั้งแต่เด็ก ใช่ครับศึกษามาตั้งแต่ตอนอายุเจ็ดขวบ เริ่มต้นเลย เริ่มต้นเนี่ย ได้จากพ่อเลื่อนปู่ทวดเราแต่ผมเรียกเขาพ่อนะได้จากพ่อเลื่อนเฉียบแหลมก่อนที่ว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เรียนพระคาถามา เสร็จแล้วก็เริ่มมาเรียนอักขระตอนอายุสิบเจ็ด ใช่ไปสักกับ อาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์โอมก่อน ไปเรียนอักขระมานิดนึงแล้วก็เรียนไม่จบหรอกก็คือไปจำๆเข้ามานะฮะ แล้วก็ไป สักกับอาจารย์เจตสามแยกกระจับ แล้วก็ไปลักจำอักขระเขาได้ ท่านก็สอนมอบเข็มสักมอบหมึก ให้กับเรา แล้วจนวันนี้ ประมาณแปดปีหลังจากนั้นนะฮะก็มาเรียนกับพ่อคุยพ่อคุยท่านเป็นลูกศิษย์รุ่นสามของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ใช่แล้วก็เรียนมาจนจนยึด ยึดหลักเลยทุกวันนี้ก็คือวิชาของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเราเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
อ๋อผมที่แรกมาสัก อยู่กับอาจารย์มาสิบสิบสามปี ผมอยู่สิบสามปี อยู่มาเยอะสุดเลย อยู่กับเขามาสิบสามปี พวกผมทำบุญมาตลอดอะพี่ ให้ดูไลน์เราดู Facebook ได้เลยเขาสอนสอนพวกเราดีไง ทุกคนคือที่รักอาจารย์เพราะอาจารย์เขาสอนดีหมด พวกผมเลยก็เลยรักก็เลยอยู่เขา
สร้างพระ ช่วยคนยากอะไรพวกนี้พวกไร้บ้านไม่มีบ้านเนี่ยเขาก็ช่วยช่วยนะ สร้างให้เลยบางทีเขา เขาช่วยหมดอะครับถ้าว่าเออแบบว่าคนเจอคนตกทุกข์ได้ยากเงี้ย เขาแบบเขาไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้แบบว่าผ่านแน่นอนเขาช่วยตลอด
จากวัยรุ่นธรรมดาหาเช้ากินค่ำมาเป็นอาจารย์สักยันต์ด้วยความเข้าใจในความลำบากยากแค้นแม้ใครจะมองอย่างไรก็ขอทำในสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นไม่ให้ภาพลักษณ์ภายนอกเป็นตัวกำหนด และหวังว่าการทำดีของเขาจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้ทุกคนออกมาทำดีบ้าง
นิยามคำว่าคนดีของเราเนี่ย สำหรับผมนะ ผมคิดว่า ดีที่สุดไม่มี และเลวที่สุดก็ไม่มี โจรใส่บาตรได้ไหม ได้ คนดีก็ทำบุญได้โจรก็ทำบุญได้ฉะนั้นแล้วผมผมคิดว่ามันอยู่ที่จังหวะชีวิตของคนมากกว่า ทุกวันนี้ผมไม่มีนิยามคนดีเลยนะ ผมมีแต่สติตัวเดียว ในขณะที่ผมจะทำอะไรบางอย่างลงไปเนี่ยก็มีถามว่ามีทำไม่ดีไหมก็มีนะเพราะผมก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังมีกิเลส ยังมีตัณหาอยู่บ้างแต่ผมเลือกที่จะไม่เลวซะทุกเรื่องทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ จึงจึงจึงใช้คำว่าสติมากกว่าส่วนเนี่ยเวลาเวลาผมโมโหเงี้ยผมโกรธ ผมจะกลับไป ตีเขาเหมือนสมัยวัยรุ่นผมก็จะชั่งใจว่า เราให้ทานมาขนาดนี้ ให้ทานยังให้ได้และการให้อภัยมันยิ่งกว่าทานทำไมจะให้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็จะคือจะสอนตัวเองซะมากกว่า นะครับนิยามของคนดีสำหรับผมมันไม่มีแต่ผมรู้เพียงแค่ว่า ชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยผมจะทำสิ่งดีๆให้ดีที่สุดมากกว่าเพราะว่า ถ้าผมตายไปแล้วผมอยากให้ คนเขาพูดถึงไม่อยากให้คนเขาถุยน้ำลายตามผมไป <laughs> ประมาณนั้น ยิ้มหวานๆเลย เอาไปก่อนห้าร้อย
ขอบคุณค่ะ
ไหนยิ้มอีกที อืม
ขอบคุณค่ะ ขอให้เยอะค่ะ
ยิ้มหวานๆนะมีความสุขนะพี่
ค่ะ
สู้ๆนะสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการคาดหวังในการทำดีครั้งนี้มีไหมมี ถ้าไม่คาดหวังผมไม่ทำหรอกค่ะ อันดับแรกเลย คือบุญที่ผมอยากจะได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ผมเชื่อว่า มันเป็นสิ่งที่ ยากนะพี่ ถ้าใจคนไม่ได้ไม่ทำนะ ผมคาดหวังอย่างเดียวคือบุญ ผมไม่ได้คาดหวังว่าผมจะต้องดังยิ่งใหญ่ทุกคนจะต้องมาสรรเสริญเราทุกคนจะต้อง มาเยินยอเรา ผมไม่ได้สนว่าผมทำเพื่อให้ใครมาเห็นว่าผมเป็นคนดี เพราะมันไม่มีอยู่แล้วเหมือนที่ผมบอกมาตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าดีที่สุดไม่มีเลวที่สุดก็ไม่มี <coughs> ผมอยาก ทำไว้เพื่อให้ลูกหลานมันได้รู้ว่า วันหนึ่งพ่อ มันทำแบบนี้ไว้นะปู่ทำแบบนี้ไว้ อย่างน้อยเนี่ย เขายังได้รู้เจตนารมณ์ของเรา ว่า จริงๆแล้วการทำดีโบราณบอกไว้ว่าทำดีเนี่ยมันทำยากทำชั่วมันทำง่ายโบราณพูดไว้ ซึ่งผมว่ายุคนี้จริงๆแล้วทำดีเนี่ยมันทำง่ายทำชั่วเนี่ยมันทำยาก เพราะในขณะที่ผมออกไปทำดีผมไม่ต้องหลบผมไม่ต้องซ่อน แต่ถ้าผมไปทำชั่วเลยพี่เป็นโจรอย่างเงี้ย เป็นลักขโมยจะเดินโจ้งๆไปขโมยเขาเลยมันมันต้องหลบหลบมันลำบากนะ ผมก็เลยอยากจะสื่อมาให้รู้ว่าจริงๆแล้วการทำดีเนี่ยมันทำง่ายทำชั่วเนี่ยมันทำยาก มันไม่มันไม่มีแล้วไอ้ประเภทแบบทำดีทำยากทำชั่วทำง่าย มันอยู่ที่หัวใจคน มากกว่า ความเปลี่ยนแปลง ที่เราเห็น ได้ชัดๆเลยนั่นคือคนรักเรามากขึ้น คน รักเราคนเมตตาเรา คน คน ชอบในสิ่งที่เราทำ ใช่เราเห็นเห็นเลยในตรงจุดนี้แต่ก็ตั้งสติไว้กับมันนะเพราะว่าของพวกนี้มันไม่จีรังนะ มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์ ถึงเวลามันก็จะ เหือดหายไป ตามกาลเวลาแต่คืออยากจะบอกว่าอย่าคาดหวังกับผม ชื่นชมผมได้แต่อย่าคาดหวังกับผมเลยว่าผมจะต้องเป็นคนดีอะไรขนาดนั้นผมยังเป็นคนคนหนึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาผมไม่ได้เหาะได้ผมยังเป็นมนุษย์ที่มีกิเลสอยู่แต่อาจจะไม่หนา อาจจะบางอาจจะไม่มากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ให้เพียงแค่ชื่นชม แล้วก็สิ่งไหนที่มันดีให้เอาไปสิ่งไหนที่ไม่ดีอย่าเอาไปแล้วก็อย่าคาดหวังอะไรกับผมก็คือให้ชื่นชมได้เสพเสพในสิ่งที่ผมทำได้แล้วก็ออกมาทำอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นก็พอ
ไม่เพียงสละเวลาและทุนทรัพย์พวกเขายังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนจำนวนไม่น้อยในการลุกขึ้นมาเป็นผู้ให้แบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนในสังคมนายณัฐพงษ์เฉียบแหลมอาจารย์ม้อนคนดีต้องแชร์ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าจะพาไปชมความใจดีของแม่ค้าสาวในจังหวัดราชบุรีค่ะโดยเธอขายอาหารปกติค่ะแต่วันนั้นเนี่ยมีคนยากไร้คนไร้บ้านเดินมาขออาหารเธอมอบทั้งอาหารและน้ำดื่มให้โดยบอกว่าอยากให้มองว่าพวกเขานั้นเป็นเหมือนญาติพี่น้องช่วงหน้ากลับมาชมความประทับใจนี้ไปพร้อมกันค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายพาไปที่จังหวัดราชบุรีค่ะที่นั่นแม่ค้าสาวแสนใจดีค่ะเธอมอบอาหารแล้วก็น้ำดื่มให้กับคนไร้บ้านเรียกว่าอยากกินอะไรสามารถหยิบได้ไม่มีหวงโดยบอกนะคะว่าพวกเขาก็เหมือนพี่เหมือนน้องอยากให้กินอิ่มท้องทุกวันไปชมคลิปความประทับใจนี้ด้วยกันค่ะ แม่ค้าแสนใจดีคนนี้ชื่อคุณรัชนีกรมีของขายอาหารอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะคุณรัชนีกรบอกแบบนี้เธอรู้สึกสงสารเห็นใจคนไร้บ้านเห็นว่าเขาเนี่ยเดินไปเดินมาท่าทางจะหิวแต่ก็ไม่กล้าเข้ามาขอตรงๆจึงเรียกและมอบอาหารและน้ำดื่มให้เรียกว่าอยากทานอะไรก็หยิบได้เลยไม่อิ่มมาหยิบใหม่ได้ซึ่งคุณรัชนีกรบอกว่าทำแบบนี้มานานแล้วค่ะเธอบอกว่าหากมองว่าพวกเขาคือญาติพี่น้องเธอคงไม่ปล่อยให้พวกเขาหิว อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ก็เต็มใจช่วยเรียกว่าเป็นภาพประทับใจและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือรายการคนดีต้องแชร์วันนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่มีเรื่องราวของคนดีอยากให้เราช่วยแชร์สามารถส่งเรื่องราวมาได้ที่แฟนเพจ Facebook คนดีต้องแชร์สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์ทางเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ